สวัสดี ดีมีแฮงครับพี่น้องครับ
ประเทศออสเตรเลีย ประเทศนอกนี่
บ่ายโมงครึ่งครับ ตอนนี้อยู่วัดบ้านโนน ตำบลขามป้อม วาปีปทุมครับ
ไทยในประเทศออสเตรเลียเนี่ย
มหาสารคามครับ ทีมงานเฮา บักม่วงยังมาหน่วยใหญ่แท้ พันธุ์ใดนี่ พันธุ์ใหญ่ใหญ่พี่น้อง
ออสเตรเลีย
ใหญ่เลยในว่าล่ะ
ประเทศออสเตรีย มิสเตอร์
ฮะ บ่ยังนี่เจ๊ บ่
เพิ่นไปแล้วครับ เพิ่นไปแล้วครับ
ไอ้นี่ลูก มื้อวานโอนให้ลูก 500
สันตัวยับตัวนี้เขามีตัว
หน่วยใหญ่คักว่า
ไปคนบ่ทันถวายดอก ยับไปซะกัน
ป้า หน่วยใหญ่อีหลีนี่ พันธุ์หยังวันตอนนี้ ผู้ใดฮู้จักนี่
มิสเตอร์บอย ตัวนั้นต้องกันบอยเลย
บักม่วงในวัดครับ วันนี้ทีมงานเบื้องหลังเข้ามา
มิสเตอร์บอย ซิดดาว
ถ้วยจาน ถ้วยจานเมี้ยนให้เพิ่นแหน่เด้อ ถ้วยจานมากินแล้วเอาเมี้ยนให้เพิ่นแหน่เด้อ
เอามีพี่น้องอยู่แล้วเนาะ
อย่ามาตั้งไว้
เอามิสเตอร์บอยจากประเทศออสเตรีย รับเต็มๆ Yes, yes, yes.
รองรับ รองรับคณะผ้าป่าครับ มันสิอยู่คนละจุดกับกองอำนวยการไง ต้อนรับคณะผ้าป่า แม่ครัว แม่ครัวบ้านนี้จะได้มาเห็นแนวกินแซ่บแท้ฮะเนี่ย ทีมงานข่อยหนีบ่ออกเลยวะ สุดยอด ขอบคุณหลายๆ เอ๊ะ คักขนาด ทั้งข้าวกับข้าวราดแกงพี่น้อง ข้าวผัด ผัดผักรวม อันนี้ยำปลาดุกฟูครับ เขาเรียกว่าแกงไก่กะทิ อันนี้น้ำยาข้าวปุ้นครับ สุดยอดนี่ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง แม่ครัวบ้านโนน มาตรฐานนี่ดีป่ะ รสชาติ รสชาติภัตตาคารเลยครับ ถ้วยจานเมี้ยนหน่อยนะ ถ้วยจานหน่อยนะ กินแล้วเมี้ยนด้วยนะ ขอพี่ปอบ โอ้ย ไผนั่งโต๊ะนี้ซั่นน่ะ โอ้ คุณเพิ่นตัว เพิ่นให้อยู่ให้กินน่ะ นี่กำลังเอาต้นผ้าป่าทยอยมาครับ ทยอยมา ไผมาฮอดก่อนก็ถวายก่อน โอ้ สาธุ อานิสงส์พระ โอ้ นี่แหละ ผู้ข้าบ่ได้เอาอบน้ำหอมมานำ ว่าสิส่ง บ่ได้เอาน้ำอบน้ำหอมมานำพี่น้อง สถานที่ต้อนรับคณะผ้าป่าแต่ละสายแต่ละสาย ไผมาก็มาทอดถวายเลยก็ได้ แต่ว่าจักหน่อยสิแห่ครับ บ่าย 3 แห่อ้อมบ้านโดยลำแพนเต้ยเสดิร์ดครับ สาวน้อยเต้ยเสดิร์ดหน่วย 2 ครับมื้อนี้ รถแห่เฮา รถแห่สาวน้อยครับ รถแห่ปะทะวงใหญ่มื้อนี้ครับพี่น้อง อยู่บ้านโนน ตำบลขามป้อมครับ อำเภอวาปีปทุม สารคาม น้ำบ่ต้อง บรรยากาศภายในวัดครับ ได้ยินเสียงหอกระจายข่าวมาจากกองอำนวยการใหญ่อยู่ไสน้อ ว่าสอยดาว ที่เหลียวบ่เห็น ตอนนี้เพิ่นเว้าอยู่ รถเฮาต้องถอยเข้าเก็บครับ สถานที่จอดรถบ่พอ ปาดนางสงกรานต์ยังได้มาสวยแท้หั่น ขอถ่ายรูปแหน่เด้อ มานำหมอลำดอก
ถ่ายแต่ลูกสาวเด้อ
แม่เด้
แม่บ่งามจ้า
แม่บ่งาม
แม่บ่งาม ถ่ายแต่ลูกสาว
โอ้
สาวมีแต่ผู้งาม
หนีกันซั่น คันแม่บ่งาม
จ้า ถ่ายแต่ลูก แม่จะถ่าย
แห่ตอนไหนนี่
แห่บ่าย 2 จ้ะ
บ่าย 2 โดยรถแห่ลำแพนเต้ยเสดิร์ด สาวน้อยสองเฮามาปะทะวงใหญ่ครับ เด็ดจักหน่อย บ้านนี้ยังไงบ่เล่นน้ำกันมันเถาะ
บ้านนี้
เพิ่นบ่ทันได้เล่น
จ้า บ้านนี้บ่มีน้ำ
อันอยู่บ้านมุนนี่เลยเหรอเด้บัดเนี่ย
น้ำน้อยค่ะบ้านนี้
น้ำน้อย มันแห้ง มันแห้งมันแล้งติ บ่ทันได้ จักหน่อยก็เล่นดอก บ่ทันแห่ซื่อ แห่ก็เริ่มเล่นแล้ว สุดยอดแฮงพี่น้อง นางสงกรานต์มีแต่ผู้สวยๆ โอ้ ตกใจ โอ้ย โอ้ย อันนี้ก็คนสวยประจำทีมตัวนี้ก็ได้ นั่งทำอะไรของหมอกแขกแมกอยู่นี่นะ โทรหาผู้บ่าวเลยนี่ จักแม่นแม่นบ่แม่นดอกว่าติ เฮ้ย บรรยากาศก่อนแห่พี่น้อง เตรียมแห่รอบหมู่บ้านครับ มันสุดเหรอ มันสุดหั่นติ ว่ามันสุดหั่นติ ไอติมโรงทานบ่ครับเนี่ย เอา สาธุ สาธุ เอาแล้ว คันถามมาจังซี่มันสิเหลือติ <laughs> ย่านแต่บ่ถามตอนนั้นแม่ เอาเดี๋ยวครับ ขอบคุณครับ อันแห่นี่แห่หยังครับ แห่องค์พระหรือว่าแห่หยัง หรือแห่สงกรานต์ซื่อๆ แห่นางสงกรานต์
บ่โดนกันแล้ว
บ่เป็นหยัง แห่โดนๆ โลดครับ
บ่ บ่
โอ้ย ไอติมเฮีย
รถแห่เพิ่นไป
บ่ทันมาอยู่ติ บรรยากาศใกล้สิแห่พี่น้อง นี่รถสำหรับนางสงกรานต์ แห่สงกรานต์รอบหมู่บ้านครับ กำลังเตรียมท่าครับ แห่องค์พระ แห่นางสงกรานต์ เตรียมขบวนแล้วครับ บ่าย 2 บ่าย 2 น้อยๆ ว่าซั่นว่าแห่ เริ่มแห่ โอ้ พระ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระเกจิรูปปั้นรูปเหมือน สุดยอดครับ กำลังตั้งขบวนเตรียมครับ เตรียมแล้ว เตรียมแล้ว เตรียมสิแห่แล้ว
บ้านใหญ่ใหญ่หลายส่ำนี้ละ
เออ ก็ว่ามันก็ส่วนมากก็บ่ไหล มื้อหมอลำมานี่ล่ะน้ำอะไร คันหมอลำบ่มาบ่เป็นหยังนี่น้ำอะ แต่คันมีหมอลำมาบ่ไหลเลย
คันไปเลยมันจะค่อยแห้งดอก
แม่น
เออ พี่น้องเซาใส่อะ
สาธุ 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 บรรยากาศครับพี่น้องครับ บ่ทันได้แห่พี่น้อง ก็คือตั้งขบวนเตรียมขบวนนะครับ พระพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์ไหนเนี่ยเนาะ บ่มีชื่อ บ่ฮู้จักนี่ครับ อันนี้พระครูอิหยังอะ โอ้ย เหลียวบ่เห็นครับ โอ้ย ร้านปิ้งย่าง กับแกล้มย่างดีด้วยนี่ หัวกุดจี่กับน้ำปลาเรา สุดยอดแฮงพี่น้อง เตรียมตัวจะแห่แล้ว ตั้งขบวนแล้ว การครับ กำลังจัด ทางพี่น้องก็กำลังจัดรูปแบบ เอ้ย รูปแบบขบวนเนี่ย ทีมงานเขาก็จัดเตรียมรูปแบบตั้งเวทีกันครับ เคลียร์รถบัสเข้าในซอยแล้ว ขอบคุณพี่น้องแล้วครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดี บ๊ายบาย ปูนๆ